ครับสวัสดีนะครับวันนี้กลับมากับช่อง Ford by โอ บิ้วๆ นะครับก่อนรับชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โอด้วยนะครับผม EP นี้นะครับน้องโอมากับเจ้าตัวนี้เลยครับ DBL xls นะครับรถผู้บริหารนะอันนี้รถผู้บริหารไมล์น้อยนะครับผมราคาค่าตัวของเขาเนี่ยครับอยู่ที่ 889,000 บาทนะครับแต่เราไม่ขายนะครับเราให้ส่วนลดน้ำหนักไปเลยนะครับอยู่ที่ 150,000 บาทนะเราขายที่ราคา 739,000 บาทเท่านั้นนะครับ รถคันนี้นะโอจะบอกว่ามีคันเดียวอย่างที่บอกครับเป็นรถผู้บริหารนะครับแล้วก็ คุณลูกค้าซื้อไปเนี่ยเหมือนเป็นเจ้าของคนแรกเลยครับเหมือนเอารถป้ายแดงเลยยังไม่จดทะเบียนนะครับ warranty ก็อยู่มี4ปีครับหายไปแค่ปีเดียวนะหารถอย่างนี้หาได้ไม่ง่ายๆนะครับไปซื้อมือ2เนี่ยโอต้องเรียนว่า1เลยเรื่องไมล์ด้วยแล้วก็2เรื่อง warranty ตัวรถด้วยนะครับอันนี้คือยังมีให้ครบๆอยู่นะครับผม มีข้อมูลอะไรเพิ่มไหนตรงไหนเพิ่มเติมอ่ะเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างครับ ครับเจ้าตัวนี้นะครับอย่างที่โอเกริ่นนะครับเรามาดูเครื่องยนต์ก่อนนะครับ เครื่องยนต์ของเจ้าตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ 2,000 นะครับเทอร์โบเดี่ยวนะครับ170 แรงม้านะครับ โอ้โหกำลังเหลือๆครับคุณลูกค้าอันนี้คือให้มาหนักๆหน่วงๆแล้วนะครับ ในส่วนของตัวนี้เป็นเทอร์โบเดี่ยวอย่างที่โอเกริ่นไปนะครับนี่ครับเขาจะมีคำว่าเทอร์โบตรงนี้นะครับด้านข้าง ในส่วนของไฟหน้านะครับ เป็น LED C-cam แล้วนะครับผมกระจังหน้าของ Ford นะครับอันนี้เดิมๆโรงงานเลยนะสวยมากนะครับ ไฟตัดหมอกนะครับจะมีตรงครอบไฟตัดหมอกตรงนี้จะเป็นสีเงินนะครับผม อันนี้ก็คือหล่อๆเลยนะฮะ เราขายตามสภาพนะมีตรงไหนเพิ่มเติมเก็บงานให้พิเศษให้นะครับ ในส่วนของยางนะครับ ยางจะเป็นของ Bridgestone นะครับผมอันนี้จะเป็น ปีใหม่เลยนะเนี่ยครับเราซูมเข้าไปเลยครับเนี่ย ครับปี 2023 นะครับ โอ้โหยางยังใหม่ๆเอี่ยมอยู่เลยนะครับผมจะเป็นขอบของข้อ17นะครับ255นะครับ ทับ 70 R17 นะครับอันนี้ก็คือเน้นความนุ่มเงียบนะครับผม โอเค เดี๋ยวมาส่วนของด้านข้างนะครับฮะสวยหล่อมากครับ มาดูภายในกันนิดนึงนะครับผม นี่นะครับภายในยังเอี่ยมอ่องอยู่เลยนะฮะรถผู้บริหารนะครับใช้แบบ เรียบร้อยมาก นี่เลยครับ ไฟนะครับ สามารถปรับ ความสว่างของเรือนไมล์ได้ตรงนี้นะครับ ปรับระบบไฟได้นะความสูงของไฟสามารถปรับได้ตรงนี้เลย มีให้เรียบร้อยนะครับ โอจะกระซิบบอกว่านะครับลูกค้าจัดกับน้องโออ่ะนี่น้ำมันเกือบน้ำมันวิ่งเกินครึ่งถังมานิดนึงเดี๋ยวโอจัดให้เต็มถังไปเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูของส่วนของตัวเกียร์บ้างนะครับผม ครับเกียร์ของเจ้าตัวนี้นะครับจะเป็นเกียร์อัตโนมัติ6 speed นะครับสามารถปรับ manual ได้นะครับคือตรงนี้ โอเค ปรับโหมดการขับขี่ปรับตรงนี้ได้นะครับนี่พอเรากดปุ๊บใช่ไหม นี่ครับเขาจะปรับโหมดให้เราเลยครับ โหมดปกตินะครับ จะเอาโหมดไหนปรับได้หมดเลยครับนี่ใช้ในเมืองก็แนวประหยัดหน่อยก็ได้นะครับ หน้าจอนะสัมผัสได้นะครับมีให้เรียบร้อยนะครับ โอ้โห แอร์นี่เย็นฉ่ำมากครับของ Ford ทำงานคู่กับ Ford Pass นะครับผม ฟิล์มนี่ให้อย่างดีนะครับโอบอกได้เลยครับนี่ครับดูโค้ดฟิล์มได้ รถเจ้านายครับผมต้องให้ฟิล์มอย่างดีแน่นอนครับ ก็คือติดมาจากตัวรถเลยนะครับเราขายตามนี้เลยนี่ครับเบาะหลังยังมีถุงพลาสติกหุ้มอยู่เลยครับ สภาพแบบนี้หาที่ไหนครับการันตีได้เลยครับมือสองหาไม่ได้แน่นอนครับ รถยังไม่จดทะเบียนนะ ส่วนลด150,000โห หนักหนักหน่วงๆแน่ครับผมเดี๋ยวมาดูด้านท้ายนิดนึงนะครับผมแถวสองนะ นี่ครับดูสภาพครับโอ้โหกิ๊กมากครับ เดี๋ยวมาดูด้านท้ายกระบะนิดนึงนะครับของ Ford โอเคครับมาต่อที่ด้านหลังนะครับล้อขนาดเท่ากันนะครับของ Ford เขาจะมีเอกลักษณ์พิเศษนะครับนี่ครับ จะมีที่เหยียบบันไดนะปีนง่ายมากครับ ขนสัมภาระนะฮะ อันนี้เราเก็บงานให้หมดนะครับนี่ครับรุ่น XLS มีกล้องหลังให้แล้วครับรุ่นนี้ โอ้โหจัดหล่อๆให้เลยครับกล้องหลังมีให้เรียบร้อย ฝาท้ายนะครับถามว่า Ford เนี่ยโอ้โห ให้มาอย่างดีนะครับเนี่ยกระบะ liner นะครับให้มาเรียบร้อยนะครับอย่างดีเลย โอ้นี่ครับ X ตายของ XLS นะครับผม โอเค ฝาถังน้ำมันนะครับอย่างนี้รถทั่วไปก็ทำกันเยอะนะแต่ Ford โอบอกได้เลยครับเป็นเจ้าแรกๆบางแบรนด์ยังไม่มีให้นะ กดล็อกรถปุ๊บเนี่ยครับเราสามารถกดเติมฝาถังน้ำมันได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือ สะดวกสบายครับไม่ต้องมาหาที่เปิดฝาถังน้ำมันให้มันวุ่นวายนะ รีบมาจับจองกันนะครับมีน้อยนะหมดก่อนได้เลยนะฮะ นี่ครับฝั่งด้านหลังตรงนี้นิดนึงครับ ฟิล์มเขาเป็นแบบว่าเซรามิกนะโอบอกได้เลยได้ความพรีเมียมมากนะครับความส่วนตัวด้วย จะเอาไปใช้ท่องเที่ยวหรือว่าเอาขนสัมภาระนะครับโอ้โหเหลือๆครับ จัดได้หมดนะครับ ประตูของฟอร์ดนี่เอกลักษณ์เพิ่มเติมด้วยนะครับนี่ครับ มันจะสามารถล็อกเป็นบานๆได้เลยนะครับ โอเคพิเศษเพิ่มเติมด้วย ครับเดี๋ยวเรามาต่อตรงภายในของฝั่งคนนั่งบ้างนะครับ เช่นเดิมครับนั่งสะดวกสบายครับเก๊ะเกอะครับ มีให้แบบว่าจุๆเลยฮะเก็บของสัมภาระได้เยอะแยะมากมายนะครับ อันนี้ลูกค้าชอบถามนะครับไว้อะไรนะครับอย่างเราไว้ลงไว้เหรียญก็ได้นะครับเวลาขึ้นทางลงทางด่วนนะครับ พอร์ตชาร์จโทรศัพท์มีให้เรียบร้อยนะครับ ผมแอร์นี่โหปรับง่ายนะครับเราแค่หมื่นขึ้นหมื่นลงนะครับความลมแรงเราสามารถเลื่อนได้ถึง7เลยนะฮะแต่จริงอะของ Ford ประมาณแค่1หรือ2นี่ก็โหความเร็วนี่ ความเย็นของแอร์นี่ฉ่ำมาก นี่ครับเราสามารถปรับตรงนี้ได้นะครับไล่ฟงไล่ฝ้านะครับปรับ ระบบแอร์ว่าจะให้ เลื่อนไปข้างบนข้างล่างตรงเท้าได้หมดนะครับผม ที่เปิดฝากระโปรงจะอยู่ด้านนี้นะครับเอกลักษณ์ของ Ford เนาะเนี่ยลูกค้าชอบถามเนาะ นี่ครับอยู่ฝั่งคนนั่งนะครับข้างๆคนขับ โอเคก็จะอยู่ตรงนี้เลยบทสภาพอย่างนี้หาที่ไหนครับดูดิข้างในกิ๊กมากครับ ไฟ LED นะครับ XLS โอ้โหกิ๊กๆหล่อๆเลยทีเดียว ครับผม สภาพอย่างนี้นะรีบมาจับจองกันได้นะครับเดี๋ยวเรามาสรุปโปรโมชั่นกันท้ายคลิปนะครับ โน้เก็บงานให้อย่างดีนะครับ ไม่ต้องกังวลเลยฮะอันนี้คันนี้เก็บงานให้อย่างดีแน่นอนครับ แล้วก็เห็นอะไรแวบๆไหมครับนี่แป๊บเนี่ยให้เห็นนิดเดียวนะครับเพราะว่าคันข้างๆเนี่ย เป็นตัวแต่งโชว์นะคุณลูกค้าอยากแต่งแบบนั้นก็จัดให้ได้นะอย่ามาดู EP ต่อไปนะครับว่าโอจะมารีวิวคันเมื่อสักครู่นี้แหละที่เห็นแวบๆหนึ่งเนี่ยอีกทีนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูโปรโมชั่นสรุปกันนะครับ ครับจบกันไปแล้วนะครับของเจ้าตัวนี้นะครับ ราคา889นะครับ889,000 บาทเราไม่ขายนะครับเราขายที่739,000 บาทเท่านั้นนะมีคันนี้คันเดียวนะครับนี่ทับน้องโอมานะครับโปรเด็ดๆแบบนี้นะครับมีจำนวนจำกัดนะครับรู้กันแค่นี้นะครับสนใจโปรดีๆแบบนี้นะครับสามารถสแกน QR Code ด้านล่างได้นะครับแล้วก็ติดต่อได้ที่เบอร์นะครับ0969675441นะครับ ครับผม EP นี้โอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดู EP หน้านะครับว่าโอรีวิวรุ่นไหนนะครับครับสวัสดีครับ เข็นออกมา เข็นออกมา